เฮ้ย เฮ้ยทุกคน
วันนี้นะครับ เรา มาตามล่า ปลาเก๋าถ่าน ที่ทุ่งนาแฮ่มันจะมีได้ไงล่ะ โอเคครับวันนี้นะครับเราก็ได้มา ล่าปลานะครับ ปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับ
ปลาเก๋าถ่านครับ
เยสปลาเก๋าถ่านครับดูครับนี่คือที่บ่อเลี้ยงปลาเก๋าถ่านพวกเรานะครับ
ไอ้สัส สวัสดีครับคือตอนนี้เรากำลังตามล่าหาปลานิลนะครับ
ตามล่า ปลาเก๋าถ่านตามล่า ปลาเก๋าถ่าน
ล่าหาปลานิลนะครับ ตอนนี้เราหามาประมาณสิบยี่สิบนาทีแล้วครับยังไม่ได้เลยเราก็จะหาต่อไปครับได้ยินชาวบ้านว่าบ่อบ่อนี้เนี่ยมันมีปลานิลอยู่สองสามตัวนี้นะครับ แล้วเราก็จะตกไปนะครับ
ชาวบ้านรู้ได้ไงครับว่ามี
เฮ้ยทุกคน โอ้มันหนักมากเลย โอ้มันดึงให้มาเลยทุกคน
หาแล้วครับหนักมากครับ โอ้โหมันเป็นกอเลยครับ
ตอนนี้เราก็ได้ไปซื้อปลาที่ตลาดมาทำกินแล้วนะครับตอนนี้เราก็ได้ไปซื้อปลาที่ตลาดมาทำกินแล้วนะครับ คือตอนนี้ก็รอพี่เชฟหมักนะครับแล้วก็ครัวแล้วก็ทำอะไรยัดยัดเข้าไปแล้วก็ทำน้ำจิ้ม
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการดูครับหมักปลาใส่เกลือนะครับดูครับ ตัวยังใหญ่มากครับนี่คลองนี้เลยครับดูคลองสุเอชตกมาตั้งนาน
เบ็ดพัง
ได้อยู่ครับได้ไปซื้อที่ตลาด
นี่ครับเบ็ดพัง
อ่าเบ็ดพังเลยครับ
นี่ครับปัญหา
ข้างละประมาณกี่นาทีดีตากล้อง
ไม่เกี่ยวครับย่างมาเลยครับสุกไม่สุกก็แดกเหมือนเดิมครับ
เอาเรา เอาข้างละประมาณสิบนาทีเนาะ
ครับข้าง
เอาแบบไหม้เลยเนาะ
ใช่ครับข้างเท่าไหร่เขาก็ไม่รักมึงหรอก้
โอ ย นี่
เชโด
เอาเรื่องขอโทษน้องปลาด้วยนะ ข้าก็ต้องขอกินเจ้าด้วยนะ
อันนี้ เขาเรียกว่าวัฏจักรอาหารครับวัฏจักร
มัธจักร
เขาเป็นผู้ผลิตครับเราเป็นผู้บริโภค
Yes sir
ดีครับวันนี้อยู่กับช่วงโจโจ้ โจโจ้พาชิมเกลือ ระหว่างรอปลานะครับก็หิวข้าวมีพี่มีคำถามมาถามหนึ่งคำครับ
อืม
ระหว่างรอ ว่า
ได้ข่าวว่าสาวติดตึมนี่มีมีวิธีอะไรที่ทำให้สาวติดตึมอ่ะหรือว่าหล่อหล่อ
ก็ทำก็หล่อหล่อธรรมดานะ
ก็หล่อหล่อธรรมดานะ
อ๋อ
ก็ไม่ไม่ได้เล่นอะไรเลย
คืออยู่ที่หน้าตาใช่ไหม
ใช่อยู่ที่หน้าตาและเสน่ห์
อ๋อ อืมแล้วแล้วแล้วเรานี่เป็นคนมีเสน่ห์ไหมนี่
เป็นเป็นคนมีเสน่ห์มากเลย
อ๋อ
ล้อเล่นนะทุกคน
ครับ โอ้โห น่าอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
แกงใส่เกลือเข้าเป็นแซ่บ
ว้าว รสชาติเป็นไงครับ
ต้องกินนิดนึงป่าวะ
ครับ
อ๋อ
อันนั้นทำอะไรครับเนี่ย
มาชิมให้ดูหน่อยครับโจ
นี่ครับเราจะมาซีมกันนะครับ นี่ครับ คำโป่ง เล็กมากเลย น้ำจิ้ม
บัว
อืมอร่อยครับเกลือ
หอม
นะครับคอ
มันร้อนมากเลยนี่ครับใส่กับข้าว มันเยิ้ม
อืมซาซิมิพ่อผมเองครับเป็นคนตกเพื่อนเพื่อนอิ่มครับ
จำเกี่ยวครับ
ๆอืมอร่อยมากเลย
อร่อยมากเลยครับเหลือแต่ปลาครับเอ้ยเหลือแต่กั้ง นี่ตรงที่มันอร่อยอ่ะ
ลองเลยนะ